มันมีคำถามตรงที่ว่าเรื่องแผล
อืม
การเสริมหน้าอก คือมันจะมีหลายจุดบ้างอะบางคนก็แบบปานนมบางคนข้างใต้บางคนจักแร้
อืม อ่าโอเค
มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะพี่หมอ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่รายการ Dr.Guru ค่ะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่กับโนเกียนะคะ วันนี้เกียก็มาหาพี่หมออ้นค่ะสวัสดีด้วยนะคะ
อืมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีคำถามเกี่ยวกับการเสริมหน้าอก มันมีคำถามตรงที่ว่าเรื่องแผล
อืม
การเสริมหน้าอก
ตำแหน่งแผลของการเสริมเต้านมเนี่ยจริงมันมีทั้งหมด4ตำแหน่ง
ค่ะ อ่าฮะ
ณปัจจุบันนี้นะฮะ
อืม
ราวนมอันแรกที่นิยมอันที่2คือรักแร้อันที่3คือลานนมตำแหน่งสุดท้ายคือสะดือ
อืมอืม ค่ะ อ๋อมีสะดือด้วยเหรอ
มีสะดือด้วย
<laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยมีสะดือด้วย
เพิ่งรู้แต่เป็นวิธีที่ นิยมน้อยมากนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ซิลิโคนไม่ใช่ซิลิโคนเจลที่เป็นซิลิโคนแบบเป็นก้อนแบบสมัยนี้
อือฮึ ค่ะค่ะ
สมัยก่อนเราใช้เป็นซิลิโคนที่เป็นถุงน้ำเกลือเราจะเปิดแผลบริเวณเหนือสะดือตรงนี้
ค่ะ
ซ่อนแผลตรงนี้ได้เลยมองไม่เห็นเลยที่อื่น
อ่า นึกภาพแบบ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้กล้อง scope เนี่ยเขาเรียกนะฮะ
เหมือนกล้องเล็กๆที่เขาสอดไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ กล้องที่ใช้ในทางศัลยกรรมนะในการเซาะเนื้อเยื่อเปิดทางให้ไปถึงเต้านม
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะค่ะ
เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะจากสะดือมาถึงเต้านมเพราะฉะนั้นมันต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ
โอ้ไกลอ่ะ <laughs> อืม
เมื่อเราเซาะเนื้อเยื่อเซาะโพรงจนมาถึงเต้านมแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใช้กล้องนี่มันก็จะมีฉายออกจอมอนิเตอร์ไง
ค่ะ
คือหมอนี่ไม่ได้ดูตัวคนไข้นะก็ต้องใช้ทักษะ
อ๋อ
สูงขึ้นอีก
ทักษะต้องดี <laughs> หมอ
แล้วก็พอทำโพรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ถุงน้ำเกลือนะเป็นซองนะยังไม่ใส่น้ำเกลือเข้าไปมันก็จะเป็นแฟบๆไงม้วนแล้วก็ใส่เข้าไปทางช่องแคบๆที่เราทำเมื่อกี้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ใส่ไปจนถึงเต้านมเราค่อยเติมน้ำเกลือเข้าไปให้มันป่อง มีความนิยมอยู่ช่วงหนึ่งแต่เนื่องด้วยจากว่ามีความยุ่งยาก
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ในการที่ต้องมีใช้อุปกรณ์เป็นสโคป
คือต้องชำนาญมากอะไรด้วย
ต้องชำนาญมากด้วยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มขึ้นเพราะต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม
อืม อ๋อ โอ้โหแล้วเวลาพักฟื้นนี่มันก็ต้องเจ็บตั้งแต่ตรงนี้เลยถูกต้องไหมพี่หมอ
จริงๆไม่นะถ้าเราใช้กล้องเพราะว่าการใช้กล้องเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดแบบละเอียดเราสามารถห้ามเลือดได้ทุกจุด
หรอ อืม อืม อื
นะฮะโอเค
ม
ใต้ราวนมเป็นตำแหน่งที่นิยมที่สุดเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงราวนมตรงนี้
ค่ะ
ถ้าถามว่าตำแหน่งไหนที่เจ็บน้อยที่สุด
อืม
การวางซิลิโคนแม่นยำที่สุด
ค่ะ
นะฮะหมอเชื่อว่าตำแหน่งราวนมนี้ดีที่สุด
ดีที่สุด
เพราะว่าการที่เปิดราวนมตรงนี้
อือหือ
มันอยู่ใกล้เต้านมเลยไงการที่แผลอยู่ใต้ราวนมมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเวลาหมอผ่าตัดเพื่อทำโพรงให้ซิลิโคนเข้าไปอยู่ได้เนี่ยนะหมอสามารถห้ามเลือดได้ทุกจุดเพราะว่าเราเปิดปุ๊บหมอส่องลงไปเนี่ยหมอจะเห็นทุกพื้นที่ของโพรงเลย
ค่ะ อืม อืม ก็คือเห็นได้กว้างมาก
ใช่เห็นได้กว้างกว่าซิลิโคนที่เราใส่เราแพนจะใส่กี่ซีซีเราสามารถสร้างโพรงได้แม่นยำกว่า
ค่ะ โอ้โห
โพรงที่เกิดขึ้นจะแม่นยำกว่าเพราะว่าตาเห็นเพราะงั้นข้อดีของแผลราวนมคือ
ค่ะ
เจ็บน้อยที่สุดสำหรับศัลยกรรมเต้านมนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเลือดออกน้อยคือเจ็บน้อยโอกาสติดเชื้อน้อยการเกิดพังผืดในอนาคตก็ยิ่งน้อย
อืม น้อยไปอีก
เพียงแต่ว่าโอเคแผลที่เกิดขึ้นใช่มันใกล้เต้านม
ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถเย็บให้ละเอียด
อืม
โดยทั่วไปศัลยแพทย์ตกแต่งจะเย็บมีการเย็บแผลอย่างละเอียดอยู่แล้วประมาณ 4-5 ชั้น
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะงั้นแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมันหายไปเมื่อเวลาผ่านไปสัก9เดือนสัก1ปีนะฮะ
อืม
แผลมันจะกลายเป็นเส้นเล็กๆประมาณไม่เกิน3เซนแค่นั้นอ่ะ
อือฮึ อ่า
มันอยู่ตรงบริเวณนี้
อ่าฮะใช่ใช่
ซ่อนอยู่บริเวณนี้
ใช่ค่ะแผลไม่ใหญ่เลย
ถ้าเทคนิคถูกต้องใช่ถ้าเทคนิคถูกต้องเนี่ยแผลจะดีมากนะครับ
อือฮึอือฮึ ต่อไปเดี๋ยวเราโยงไปตรงแผลจักแร้ต่อเลยค่ะ
รักแร้โอเคอันนี้ก็นิยมมีความเชื่อว่าแผลรักแร้เนี่ยเป็นแผลที่ดีไม่มีแผลบนเต้านมอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่ามันอยู่ไกลกัน
ค่ะ แต่จะมีตรงจักแร้
แต่ยังไงคุณก็หลีกแผลไม่ได้อยู่ดี
ใช่
สุดท้ายมันก็ต้องมีแผลตรงนี้
ค่ะ
ข้อดีซ่อนแผลไม่ให้อยู่บนใกล้เต้านม
อืมข้อดีอันนี้คือข้อดี
อันนี้หมอเรียกได้ว่าเป็นข้อดีข้อเดียวเลย
ค่ะ
ของแผลรักแร้นะฮะ
อืม
ข้อเสียสำหรับหมอหมอเชื่อว่าเยอะอย่างแรกคือรักแร้อยู่ไกลเต้านม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถส่องจากรักแร้มาถึงเต้านมได้นะ
ค่ะ อืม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 
ว่าโพรงข้างในมีเลือดออกตรงไหนถูกไหม
อ๋อคือมันส่องไม่ได้ใช่ไหม
ส่องไม่ได้ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
อ่าฮะแล้วหนูเห็นส่วนใหญ่อะคนที่ทำจักแร้ใช่ไหมก็จะต้องใส่ทุกคนเลย
ต้องใส่ ถูกต้องอย่างที่บอกคือมันเป็นการผ่าตัดแบบคลำเอาแบบ blind
ค่ะ อ่า
คือหมอไม่เห็นเลยว่าเลือดออกตรงไหน
อืม
มันเป็นการใช้เครื่องมือเนี่ย เซาะ
โอ้โห
ใช้ความรู้สึกเพราะงั้นเลือดออกแน่นอนและคุณหยุดเลือดไม่ได้แน่นอนเพราะงั้น
อ่าฮะ
เลือดมีการคั่งแน่นอนทั้งเลือดกับซิลิโคนไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกัน
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเลือด
<laughs> เยอะ
เจ็บก่อนอย่างแรกเลย
อืม
เจ็บก่อนพักฟื้นนาน
ค่ะ อ่าฮะ
และถ้าเลือดออกเยอะเกินไปเลือดคั่งเยอะติดเชื้อตามมาได้
อืม นั่นไง
นะฮะเพราะงั้นเบกรักแร้มีข้อดีสำหรับหมอข้อดีข้อเดียวคือแผลหลบไปไกล
ใช่แผลไม่ได้อยู่ตรงราวนม
แต่นอกนั้นเป็นข้อเสียทั้งหมด
อ่าฮะ มีปานนมหรือว่าลานนมด้วยใช่ไหมคะอันนี้ข้อดียังไงคะพี่หมอ
ใช่ใช่ โอเค ข้อดีคือมันอยู่ใกล้นมผ่าตัดง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ผ่าตัดเห็นตำแหน่งที่เลือดออกได้หมด
ค่ะ
แผลเป็นที่เกิดขึ้นมันจะอยู่รอยต่อระหว่างพื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาลกับสีเนื้อน่ะ
แล้วเวลาแผลเป็นเนี่ยคือมันจะ
มองแทบไม่เห็นนึกภาพปานนมออกไหม
ค่ะนึกออก
มันจะมีพื้นที่สีน้ำตาลกับสีเนื้อเราใช่ไหม
อ่าฮะมันก็คือจะอยู่ระหว่างนั้นเลย
รอยต่อใช่มันมองไม่เห็นเลยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะโอเคเห็นตำแหน่งเลือดออกได้เหมือนกับราวนมเลยข้อเสียถ้าคนไข้ปานนมเล็กเราอาจจะใส่ซิลิโคนใหญ่มากไม่ได้
ค่ะ อื
และต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ทักษะพอสมควรเพราะว่าช่องมันเล็กเพราะงั้นการผ่าตัดจะค่อนข้างยากกว่าราวนมอยู่พอสมควรจะต้องคัดเลือกคนไข้ดีๆ
ม อ๋อ ค่ะ
เช่นคนไข้ไม่ต้องการที่จะใส่ซิลิโคนใหญ่เกินไป
ค่ะ
คนไข้มีลานนมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางพอ
มี ขนาดใหญ่ที่พอที่จะยัดเข้าไปได้
ใช่ใช่ก็ค่อยใส่ปานนมได้แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของบางรายจะมีอาการชาหัวนมใช้คำว่าชาชั่วคราวก็คือยังไม่ต่อกันใช่แล้วพอมันต่อกันก็รู้สึกแต่ก็มีบางรายที่ชาไปตลอด
อ่าฮะ อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ อุ้ยถ้าไม่รู้สึกนี่อยู่ไม่ได้ชีวิตนี้
<laughs> ใช่ เพราะงั้นก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องคุยกับคุณหมอที่ผ่าตัดนะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าทุกอย่างทุกแผลเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียหมด
ค่ะ เออ เคยดู TikTok อ่ะแล้วมันแบบมีการใส่ซิลิโคนด้วยถุงอะไรสักอย่างอะพี่แล้วบิดปุ๊บคือเข้าไปแล้วง่ายมาก
อืม อื มโอเคโอเค
อันนี้มันต่างจากการใส่
ได
ยัง้ไงอะ
โอเคงั้นต้องเท้าความไปก่อน
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศัลยกรรมหน้าอกใส่ซิลิโคนเนี่ยนะจริงๆเขาน่ะบอกว่า
อืมอืม ค่ะ
ซิลิโคนเนี่ยต้องมีการสัมผัสกับสภาพแวดล้อมข้างนอกให้น้อยที่สุด
อ๋อ
เพื่อโอเคป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรคในอากาศเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการ
ค่ะ
ปนเปื้อนของเชื้อโรคเนี่ย
ค่ะ
การเกิดพวกผังผืดในอนาคตมันจะเยอะขึ้น
อืม อืมอืม
เพราะงั้นการที่มี sleeve เขาเรียกว่า sleeve
ค่ะ
เป็นเหมือนกลวย
อือหือ
เป็นเหมือนกลวยนะฮะถ้าด้านหนึ่งแคบๆด้านหนึ่งใหญ่ๆใช่ไหม
คือความคิดหนูที่เห็นครั้งแรกถุงนั้นอะอารมณ์เหมือนบีบครีมอะบีบครีมเค้กอยู่อะพี่หมอ
ใช่ใช่เหมือนวิปครีมใช่ใช่
อ่าฮะ
วิธีใช้เนี่ยมันจะเหมือนถุงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเอาถุงไปแล้วก็เราเอาซิลิโคนเนี่ยใส่เข้าไปในถุง
อ่า อือหือ
แล้วอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นปลายเปิดก้นปิดไว้
มันจะช่วยยังไงข้อดีของมันดีดีกว่ายังไงอะคะ
เพื่อไม่ให้มือศัลยแพทย์เนี่ยไปบีบไปเค้นไปสัมผัสซิลิโคนเยอะเกินไป
อ๋อ
แล้วก็ไม่ให้ซิลิโคนเนี่ยมันไปสัมผัสจุด
อืมแล้วแบบนี้มันง่ายกว่าหรือยากกว่าคะพี่หมอ
ถ้าใช้เป็นเนี่ยมันง่ายกว่านะ
อืม ง่ายกว่าอืม
ใช่แผลที่ต้องเปิดก็สั้นลงแต่มันจะยากในเรื่องของการเตรียมแค่นั้นเองโอเคต้องมียุ่งยากเตรียมถุงอันเนี้ยเสียเวลาเพิ่มนิดหน่อย
อืม อ่าฮะอ่าฮะเออเออ
และที่สำคัญก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่า
อ๋อ
มันมีราคานิดนึง
อือหือ
ไอถุงตัวเนี้ยถ้าจะทำให้ไม่สัมผัสสภาพแวดล้อมเลยเนี่ย
ค่ะ
การใช้กลวยตัวเนี้ยเป็นมาตรฐานอยู่การเกิดผังผืดเนี่ยมันหลายปัจจัย
อืม อ่าฮะ
ถ้าเราทำให้เกิดเลือดน้อยจริงๆ
อืม
ชอกช้ำน้อยจริงๆนะเลือกแผลให้ถูกเนี่ยผังผืดมันก็ไม่เกิด
อืม อืมอืมนี่ก็อีกหนึ่งทางเลือกนะคะแล้วแต่วิธีของคุณหมอแต่ละท่านนั่นเองนะคะหรือว่าใครที่แบบว่าเอ๊ยยังสงสัยอยู่ก็สามารถเข้ามาสอบถามพี่หมอได้เลยนะคะและแน่นอนนะคะใครที่แบบมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มานะคะเพื่อที่ให้โนมาถามพี่หมอได้นะคะและอย่าลืมนะคะถ้าได้รับความรู้ไปแล้วอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กด
เหมือนกัน อืมใช่ ได้
Subscribe นะคะกับรายการDr.Guru ด้วยนะคะ ก็จะเจอพี่หมอมาให้ความรู้แบบนี้กันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับพวกเราสองคนแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่หมอ
ครับ